พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมต้องกราบขอบพระคุณพี่น้อง สักครู่นะครับ พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ ก่อนอื่นผมต้องขอกราบขอบพระคุณ
พี่น้องคะเดี๋ยวดอกไม้ที่เราให้ตอนเริ่มแล้วก็ตอนสุดท้ายดีกว่านะคะขอบพระคุณค่ะ
ก่อนอื่นผมก็ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาร่วม เวทีผ่าความจริงที่จังหวัดสิงห์บุรีแห่งนี้ เพราะทราบดีว่า เขามีความพยายามที่จะสกัดกั้น พี่น้องไม่ให้มาพบปะกับพวกเราในเวทีในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องทุกท่านที่ฝ่าฟัน มานั่งฟังความจริง อยู่ตรงนี้ผมขอกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านอีกครั้งหนึ่งครับ พี่น้องไม่ต้องไปใส่ใจ พวกที่พูดอยู่ข้างนอก ผมเห็นใจคนพวกนี้ เพราะนอกจากจะต้องฟังความเท็จทุกวันแล้วเนี่ย ยังต้องนั่งดูหน้าคนอย่างจตุพรอย่างหมอเหวงอย่างธิดาอย่างณัฐวุฒิใสเสื้อ คนจะมาสู้พี่น้องที่นี่ได้ยังไง ได้ฟังความจริงแล้วไม่เจอกันเลยดี
เอ๊ะทำไมรู้สึกฮัลโหลฮัลโหล
โอ้โหโมโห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  โหเทพเทือกสุบรรณ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นมันคนละระดับกันพี่น้องไม่ต้องไปสนใจ พี่น้องที่เคารพครับ สิ่งที่เราจะกราบเรียนพี่น้องในวันนี้ก็คือ วันนี้ประเทศนั้นถูกบริหารโดยรัฐบาล ที่มีมาตรฐานที่จะดูแลเฉพาะประชาชนที่สนับสนุนหรือเป็นริ้วล้อของพวกเขาเท่านั้น พี่น้องเห็นไหมครับ วันก่อน มีกลุ่มกลป.ไปชุมนุมคัดค้านศาลรัฐธรรมนูญ อ้างว่าจะจับตัวตุลาการทั้งเก้าของรัฐธรรมนูญตุลาการรัฐธรรมนูญทั้งเก้า ข่มขู่อย่างนั้นอย่างนี้ ตอนนายกรัฐมนตรีถูกนักข่าวไปถาม บอกทำไมคนเสื้อแดงของพวกท่านไปพูดจาแบบนั้น นายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรบอก ช่วยไม่ได้เป็นเรื่องปกติเป็นสิทธิตามประชาธิปไตย แต่พอ กลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่ง เขาอยากจะไปชุมนุมแสดงจุดยืนคัดค้านการทำงานของรัฐบาล โดยเฉพาะเรื่องการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งที่จังหวัดเชียงใหม่ เขาก็ไปโดยสงบครับไปแสดงจุดยืนว่ามันจะมีการทุจริตคอร์รัปชันการบริหารไม่โปร่งใส ปรากฏว่ารองนายกรัฐมนตรี ชื่อปลอดประสพสุวัสดีออกมากล่าวหาว่าเป็นม็อบขยะพี่น้องครับ ผมบอกคุณปลอดประสบ ถ้าประชาชนที่ไปเรียกร้อง ความถูกต้องปกป้องผลประโยชน์ของประเทศคุณไปเรียกเขาว่าเป็นขยะ คุณก็เป็นรองนายกรัฐมนตรีขยะครับพี่น้องครับ นี่คือความเจ็บช้ำน้ำใจที่พวกเราต้องออกมาร่วมมือรวมพลังกัน เพราะวันนี้ใครที่พูดจาถูกหูรัฐบาลสนับสนุนรัฐบาลอยากจะทำอะไรหน่วยงานไหนไม่เห็นด้วยเอาม็อบเสื้อแดงของตัวเองไปกดดันข่มขู่ แต่ประชาชนคนไหนออกมาปกป้องผลประโยชน์ของชาติแต่ขัดแย้งกับรัฐบาล รัฐบาลสั่งใช้อำนาจรัฐจับกุมทันทีครับพี่น้องครับ นี่คือการบริหารแบบสองมาตรฐานที่ชัดเจนที่สุดในประวัติศาสตร์การเมืองไทยภายใต้ยิ่งลักษณ์ชินวัตรพี่น้องจำชื่อนี้เอาไว้ แต่พี่น้องครับ สิ่งสำคัญที่ผมอยากจะพูดต่อไปก็คือว่า คนเสื้อแดงที่อยู่ตรงนี้นะครับน่าสงสารจริงๆ น่าสงสารเพราะว่าอะไรครับ เหตุการณ์ 19 พฤษภาคม 2553 เหตุการณ์ชุมนุมในปี 2553 ต่อเนื่องนั้นมีการบาดเจ็บเสียชีวิตของทั้งเจ้าหน้าที่ทหารประชาชนและผู้บริสุทธิ์ หลังเหตุการณ์ดังกล่าวมีการอ้างครับเสียชีวิต91ศพบ้าง98ศพบ้างพยายามจะกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพว่าสั่งฆ่าประชาชน เราต่อสู้เรื่องนี้มาตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ผ่านมา3 ปีพี่น้อง
คือบอกว่าเสียงมันไม่ชัดเลย
คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพไม่เคยถอยหนี
เสียง
ไม่เคยหันหลังให้กับกระบวนการยุติธรรม
เอาคน
จะกลั่นแกล้งจะใส่มากี่คดีพร้อมจะต่อสู้เพื่อรักษาระบบของประเทศ
ใช่ต้องเสียง
แต่คนในกลุ่มหนึ่งครับ
พิธีกรอ่ะ
คนในกลุ่มหนึ่งที่แกนนำคนเสื้อแดงครับ
แกบอกว่าให้
นักข่าววุฒิเหวงจตุพร
ต้องไป ไม่งั้นมันไม่ได้ยิน
ไปพูดที่ไหนบอกเดี๋ยวจะเอาฆาตกรมาลงโทษ
ว่าตอนนี้เสียง
เดี๋ยวจะต้องหาคนมารับผิดชอบต่อชีวิตของประชาชน
ต้องบอก
แต่พี่น้องทราบไหมครับ แท้จริงแล้ว สิ่งที่เขาต้องการ ไม่ได้ต้องการหาคนผิดมาลงโทษ ไม่ต้องการที่จะหาความจริง เพราะเขาทราบดี ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาโดยตลอด3 ปีนั้นใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังการสั่งฆ่าประชาชน พี่น้องที่เคารพครับเดี๋ยวได้เจอนะครับใหญ่ๆใจเย็นๆพี่น้องที่เคารพครับแต่สิ่งนี้นะครับมันสะท้อนให้เห็นว่าอะไรพี่น้อง ในขณะที่คนที่ถูกกล่าวหา ว่าสั่งฆ่าประชาชนนั้นพยายามทุกอย่างที่จะต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรม แต่คนในกลุ่มหนึ่ง เอาตกก็ตกไม่ต้องครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะครับ เอาต้อนรับน้องจากมหาชวนนท์ได้แล้วนะ แต่คนที่กลุ่มหนึ่งครับ ที่อ้างว่าเป็นวีรบุรุษประชาธิปไตย อ้างว่าเป็นผู้ที่ต่อสู้เพื่อการลดความเหลื่อมล้ำต่อสู้กับอำมาตย์จะหาความจริงกับประชาชน วันนี้ครับ ตัวตนทุกอย่างเปิดเผยมาแล้ว ละครทางการเมืองที่ผ่านมา3 ปีวันนี้ใกล้จะถึงจุดจบ จุดจบก็คือพรบปรองดองของร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุง จุดจบที่ว่าก็คือกฎหมายฉบับนี้ถ้าผ่านไปได้ครับพี่น้อง ไม่ต้องไปหาแล้วว่าใครทำร้ายประชาชนเพราะวันนั้นถ้ากฎหมายฉบับนี้ผ่านคนที่ฆ่าประชาชนจะออกมายืนเปิดเผยตัวแล้วบอกว่าผู้ฆ่ามึงมึงจะทำอะไรได้
ต้องห่างมาหน่อยใช่ไหมต้องห่างมาหน่อยใช่ไหม
คิดกันง่ายๆครับ ถ้าคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำร้ายประชาชน ทำไมประชาธิปัตย์ถึงยืนหยัดที่จะต่อต้านไม่ให้กฎหมายฉบับนี้ผ่านสภา แต่ในขณะเดียวกันมีคนที่เรียกร้องเป็นวีรบุรุษอย่างนั้นอย่างนี้ ก็พร่ำหากฎหมายที่จะล้างผิดทุกวันทุกเวลาทุกวินาที แค่นี้มันก็ชัดเจนพี่น้อง พี่น้องกลับไปบอกพี่น้องใครที่มีคนเสื้อแดงอยู่ข้างบ้านหรือรู้จัก ไปเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังครับ เป็นตรรกะง่ายๆ ที่เราอธิบายได้ ว่าคนที่ต้องการ จะพิสูจน์ความจริงกับคนที่ต้องการหนีความจริงนั้นใครคือฆาตกรที่สั่งฆ่าประชาชน และผมก็เป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงคนกลุ่มอยู่หน้าเนี่ยไม่รู้พรุ่งนี้จะไปราชประสงค์ทันหรือเปล่า ก็เห็นบอกว่าที่ราชประสงค์พรุ่งนี้อาจจะมีฆาตกรโผล่มาจากใจเข้ามาแสดงตัว พี่น้องครับนี่คือความจริงที่เรา อยู่กับประเทศไทยในสภาวะที่ถูกรัฐบาลนั้นคุกคาม ไม่มีรัฐบาลไหนในโลกนะครับไม่ใช่ในประเทศไทย ที่มีมวลชนไว้คุกคามคนอื่นเขา ประเทศอื่นเนี่ยก็มีแต่รัฐบาลทำงานอยู่แล้วมีคนที่เห็นต่างจากมวลชนจากม็อบมาขอข้อเรียกร้องมาปั่นป่วน แต่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวในโลกครับ ที่รัฐบาลอยากจะกู้เงินใครไม่กู้กูเอาเสื้อแดงไปกดดัน อยากจะแก้รัฐธรรมนูญตุลาการรัฐธรรมนูญบอกขอมาดูก่อนไม่ได้เอาเสื้อแดงไปข่มขู่ แล้วเดี๋ยวนี้เสื้อแดงพัฒนาถึงขนาดจะขู่แบงค์ชาติให้ลดดอกเบี้ยพี่น้องคิดดูเลยครับ พัฒนาไปถึงขนาดนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นต่อไปนี้ถ้าเราปล่อยไปอย่างนี้ ต่อไปจะก้าวเท้าซ้ายเท้าขวาออกจากบ้านต้องถามพวกมันก่อนไหม นี่คือความจริงที่พวกเราต้องลุกขึ้นสู้ครับพี่น้อง และผมคิดว่ามันถึงเวลา ที่คนไทยที่เป็นเจ้าของประเทศที่แท้จริงจะต้องรวมพลังกันลุกขึ้นสู้เพื่อเอาความยุติธรรมและความถูกต้องเก็บไว้ให้ลูกหลานของพวกเรา สิ่งที่ผมกล่าวเรียนมาทั้งหมดคือความอยุติธรรมของรัฐบาล และพี่น้องทราบนะครับ ว่าเดี๋ยวนี้เราก็สนใจเฉพาะเรื่องของการเมือง สนใจเฉพาะเรื่องที่รัฐบาล พยายามที่จะเบี่ยงเบนไป แต่ความเดือดร้อนของประชาชนที่แท้จริง วันก่อนผมก็เพิ่งไปดู ก็เห็นประชาชนบางกลุ่มบางฝ่ายบอกตอนนี้เดือดร้อนมากของมันแพงเหลือเกิน ผมก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องนะครับในฐานะโฆษกพรรคเนี่ยไม่ได้พูดเรื่องของแพงมาตั้งนาน แต่ว่าวันก่อนก็กลับไปดูครับ กลับไปดูว่าจริงเปล่าที่บอกว่าของมันแพงมาก ปรากฏว่า ผมไปเดินตลาด ตกใจครับ เห็นมะนาวลูกหนึ่ง เขาเขียนไว้ขายลูกละ10 บาทพี่น้อง คนที่นี่13 บาท กรุงเทพ13 บาทแสดงว่าคนนั้นก็เห็นผมหล่อเลยลดราคาให้ นี่ครับมะนาวลูกละ13 บาทพี่น้อง ตัวตกยาวบอกไปดูเอาไว้ทั้งโลนึง ผมซื้อมา75สงสัยแม่ค้าคนนั้นไม่ได้ชอบผมเท่าไหร่ แต่เรื่องแบบนี้ครับ ผมไม่เคยเห็นคุณยิ่งลักษณ์ หรือรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องจะออกมาพูดดูแลปัญหาของประชาชน แล้วพี่น้องทราบไหมครับว่ามันแพงขึ้นมันไม่ใช่อยู่ดีมันแพงขึ้นหรอกครับ มันแพงขึ้นเพราะหนึ่ง เราประสบภัยแล้งมาตั้งแต่เดือนตุลาคม พี่น้องเชื่อไหมครับว่าขณะนี้เกือบ50 จังหวัดทั่วประเทศยังประกาศภาวะฉุกเฉินเรื่องภัยแล้งอยู่ แต่รัฐบาลไม่เคยใส่ใจ เอาเงินไป350,000 ล้านบาทไปแก้ไขปัญหาเรื่องภัยแล้งเรื่องน้ำท่วมถึงวันนี้ท่านยังไม่เอาเงินไปใช้สักบาทเพื่อแก้ไขปัญหาให้กับประชาชน นี่คือข้อเท็จจริงที่ผมนั้นรู้สึกว่ารัฐบาลวันนี้เขาไม่ใช่รัฐบาลของคนไทยทั้งประเทศต่อไป วันนี้เขาสนใจเฉพาะปัญหาการเมืองลืมเรื่องปัญหาความเป็นอยู่สภาพความเป็นอยู่และค่าครองชีพของประชาชน ประการต่อมาครับทำไมของมันแพงขึ้น เพราะราคาน้ำมันก็สูงขึ้น จำได้ไหมครับคุณยิ่งลักษณ์ประกาศก่อน การเลือกตั้งครับเสียงสูงปี๊ด ออกจากค่าครองชีพเลยดีไหมครับพี่น้อง ไอ้วันนั้นผมก็นึกว่าเขาจะกระชากเร็วก็เหลือแต่พอดี ที่ไหนได้ มันกระชากขึ้นเรียบพุทเลย เราไม่ต้องห่วงนะครับถ้ายังขึ้นสูงไม่พอ เดือนหน้ามิถุนายนพี่น้องเลย แก๊สหุงต้มที่เราได้ใช้ทอดไข่กันนี่แหละ เขาตัดสินใจแล้วนะครับ ขึ้นไออีกกิโลกรัมละ50 บาทต่อ ขึ้นอีกกิโลกรัมละ50 บาท แล้วจะขึ้นติดต่อกัน12 เดือนทั้งหมดปีหน้าเราจะใช้แก๊สแพงขึ้น6 บาทต่อกิโลกรัม ถ้าคิดง่ายๆนะครับถังที่ท่านมีอยู่ที่บ้านวันนี้ประมาณสัก300ปีหน้าท่านจะใช้อยู่ประมาณ420 บาทต่อถังครับพี่น้อง และมันไม่ใช่ไม่มีเหตุผลนะครับ ที่เขาขึ้นเนี่ย ประชาธิปัตย์พูดหลายครั้ง สมัยรัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์เรายืนยันว่าการขึ้นราคาแก๊สหุงต้มกับประชาชนที่ยากจนนั้นเป็นสิ่งที่ประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วยและจะไม่มีวันทำ แต่รัฐบาลที่อ้างว่าเป็นคนของคนยากจน มาถึงก็ขึ้นน้ำมัน มาถึงก็จะขึ้นราคาแก๊สหุงต้มที่น้องทราบไหมครับว่าทำไม ที่ประชาธิปัตย์บอกอย่าไปขึ้นเพราะ แก๊ส LPG ที่เราใช้ทอดไข่ในครัวเรือนเนี่ย มันเป็นส่วนที่เป็นของประเทศไทย เราขุดได้หาได้ในอ่าวไทย ไม่มีความจำเป็นเลยที่จะต้องไปขึ้นราคาตามตลาดโลกตามฝรั่งมันใช้ เพราะนี่เป็นของคนไทยของลูกหลานเราเก็บไว้ใช้กับคนยากคนไร้ให้มีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่รัฐบาลนี้เขาไม่ต้องการครับ สิ่งที่เขาต้องการคือยกระดับราคาแก๊สหุงต้มเนี่ยให้มันขึ้นมาเท่ากับคนที่ใช้ในอุตสาหกรรม คนใช้อุตสาหกรรมก็พวกทำปิโตรเคมีทำโรงงานใหญ่ๆค้าขายปีนึงกำไรหมื่นหมื่นล้าน แล้วทำไมถึงจะให้พี่น้องนั้นมาใช้แก๊สในราคาเดียวกัน ประชาธิปัตย์เคยบอกว่าแก๊สหุงต้มของพี่น้องเราผลิตเองได้เราใช้ในราคาถูก แต่ถ้าอุตสาหกรรมไหน เขามีกำไรมากๆเราก็คิดเขาแพงหน่อยเพื่อเก็บกำไรนั้นมาดูแลประชาชน แต่ปรากฏว่าวันนี้ไม่นะครับ รัฐบาลที่อ้างว่าเป็นของคนจน วันนี้กำลังจะให้คนจนนั้นไปใช้แก๊สในราคาเดียวกันกับคนรวยครับพี่น้องครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่า ข้างหน้าเนี่ย เขาพูดต่อไปสัก2 วันราคาแก๊สมันจะลงได้หรือเปล่า ถ้าได้ไว้พูดถึงเดือนหน้าพี่น้อง ผมเห็นใจครับ เพราะนี่คือสิ่งที่รัฐบาลเขาฝากฝังไว้ให้กับประชาชน และประการต่อมาประการสุดท้ายที่เล่าให้ฟัง พี่น้องก็ทราบเลยครับ เงิน350,000 ล้าน ที่เขาจะใช้ป้องกันน้ำท่วม วันนี้ต่อกระจก ไปเล่นลิเกที่เชียงรายเชียงใหม่ ผมไม่รู้ว่าต่อไปถ้าเรามีการ แต่งตั้งรัฐบาลตั้งรัฐมนตรีแล้วต้องเอาไปตรวจ IQ ก่อนนะพี่น้องนะ เพราะว่าวันก่อนรองนายกคนหนึ่งจะทำงานต้องตรวจแอลกอฮอล์ก่อน รองนายกอีกคนจะทำงานต้องไปตรวจสมองก่อนที่เราเลย แต่ว่าเงิน 350,000 ล้าน กู้มา2 ปีครับ กู้มา2 ปีไม่ให้ประชาธิปัตย์ไม่ให้ประชาชนได้ตรวจสอบอ้างว่าเร่งด่วนขอออกเป็นพระราชกำหนด เราก็บอกเอาละเราไม่เห็นด้วย แต่เมื่อศาลบอกว่ามันเร่งด่วนที่เอาเงินไป แต่เอาเงินไปตั้งแต่เมื่อปี 2555 จนกลางปี 2556 ต่อประจบกับคณะยังไม่ใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาให้กับประชาชนเลย แต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นครับพี่น้อง เขาเปิดประมูลจะเป็นเมื่อต้นเดือน ประมูลก็คือเสนอแผนงานเขียนมาครับว่าบริษัทเกาหลี จะเอากี่แสนล้านจะไปทำเขื่อนทำทางเก็บน้ำทำอ่างเก็บน้ำตรงไหนบ้าง สิ่งสำคัญก็คือพี่น้องจะสิงห์บุรีจะอยุธยาจะอ่างทองจะชัยนาทจะอุทัยธานีผมบอกท่านเลยว่าท่านไม่มีทางรู้ว่าบ้านท่านจะเป็นอ่างเก็บน้ำหรือไม่ พวกเขาไม่บอกครับ แล้วสิ่งที่เขาทำขณะนี้ก็คือมีคนไปแอบดู ว่าอ่างเก็บน้ำมันจะอยู่ตรงไหน เขื่อนมันจะอยู่ตรงไหน ทางน้ำไหลมันจะอยู่ตรงไหน แล้วก็ทำสองอย่าง อย่างแรกที่เขาทำคือเขาจะไปกว้านซื้อที่ครับสมมติว่าเห็นเขื่อน สัก100,000ได้ เอาตรงนี้เอาเป็นเขื่อน ราคาที่ตอนนี้อาจจะอยู่หลังแสนไร่ละไม่กี่พัน ไปซื้อดักหน้าไว้ก่อนครับ พอประกาศโต้ออกมาพื้นที่ตรงนี้กลายเป็นเขื่อน พอประกาศโต้ออกมาพื้นที่ตรงนี้เป็นเขื่อนทำไงครับ พวกนี้บอกเอาค่าเองคืนมาให้ผมที่ตรงนี้อยู่กับผมมานานขอตั้งไร่ละล้านหนึ่งในรัฐบาล เพราะฉะนั้นมันลงทุนกันง่ายๆครับ ไปเปิดดูก่อนว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ไปสวมสิทธิ์ นี่เป็นสิ่งที่ผมอยากจะเรียนให้พี่น้องนั้นได้ช่วยกันตรวจสอบเพราะรัฐบาลชุดนี้ทุจริตคอร์รัปชันมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยพี่น้องครับ เวลาผมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปคุยกับพี่น้องได้ผมอยากขอบคุณพี่น้องอีกครั้งหนึ่งที่ร่วมแรงร่วมใจกันมาในวันนี้และพวกเราจะร่วมกันต่อสู้ไปจนกว่าชัยชนะจะกลับมาเป็นของคนไทยทุกคนครับ สู้ไม่สู้ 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 ขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับ
ขอบพระคุณคุณชวนนท์ปัญญาสูงกับพี่น้องค่ะปรบมือดังๆต้อนรับเพื่อนๆที่มาเพื่อเรียนที่ไหนแล้ว